เจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ยิ่งใหญ่ไพศาล มหาศาลมหาศาลมหาศาล ถึงพระมารดาพระบิดาบรรพบุรุษทั้งหลาย ตลอดถึงพระคุณครูอุปัชฌายะบุรพคณาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรจิตสัมพันธ์ คนเคยรักเคยชังแต่ปางไหน มีส่วนได้ในกุศลผลบุญของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดถึงทวยเทพและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้เถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด